สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Channel Ping Lakha เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้า sonic หนึ่งสองห้า วางเครื่อง CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โดยคันนี้เป็นรถของลูกค้านะครับ วางเครื่อง CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวคาบูมานะครับ ก็มาให้กับทางร้านเรานั้นแปลงเป็นหัวฉีดนะครับ โดยจัดชุดเซ็ตหัวแปลงหัวฉีดของทางร้านเราไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่ารถคันนี้ แปลงเอาอะไรใส่ไปบ้างนะครับ ถึงได้เป็นหัวฉีดได้นะครับ จากรถคาบูนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดนะครับ กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ ใช้มือถือถ่ายนะครับ ก็รถคันนี้นะครับ แปลงเป็นหัวฉีดก็คือเปลี่ยนมัดไฟจานไฟตัวนี้นะครับ เอาของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ โดยเอาของเดิมนะครับที่เป็นของคาบูถอดออกนะครับ แล้วก็ยกชุดของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ ก็คือมัดไฟจานไฟนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ โดยคันนี้ก็มีแปลงถังน้ำมันนะครับ ก็เอาถังน้ำมันแปลงนะครับ นี่นะครับ ก็ปั๊มก็จะอยู่ใต้ถังนะครับ เห็นไหมครับ โอเค นี่นะครับ ปั๊มติ๊กอยู่ใต้ถัง ก็รถคันนี้ สามารถใส่หม้อไออะไรนะ บังโคลนบังโคลนใต้ท้องนะครับ สามารถใส่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใส่ไม่ได้นะครับ ให้เอาบังโคลนตัวนี้นะครับ ไปลนไฟนะครับ ให้มันร้อนนะครับ จุดที่มันติดเนี่ยครับ แล้วก็หาอะไรกดๆนะครับ ก็จะสามารถใส่ได้นะครับ ก็แนบสนิทเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรีเลย์สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวพามาดูระบบนะครับ นี่ครับ อันนี้งานใส่ไฟของทางร้านนะครับ ก็ปลั๊กไฟท้ายก็ใส่ได้เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กเช็คโค้ดนะครับ อันนี้ก็รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ สายก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้แผ่นชาร์จนะครับ เราก็จะเลาะวางข้างๆนะครับ เลาะเลาะเลาะมานะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊ก stop เบรกเท้านะครับ เหยียบเบรกเท้าแล้วไฟท้ายติด นี่ครับ สายเราก็จะเลาะเลาะมาข้างล่างนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิ้นเร่งนะครับ ลิ้นเร่งมีหัวฉีด มอเตอร์เดินเบานะครับ กล่องไฟนะครับ โอเคนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ คอยไฟอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คอยไฟของลูกค้านำมาเองนะครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน thermostat ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นของคาบูนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นของหัวฉีดนะครับ เพื่อที่จะใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้ได้นะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งแนะนำว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากใส่ thermo ตัวนี้ ให้เอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ฝังที่หม้อน้ำนะครับ ฝังได้นะครับ งานก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นเรือนไมล์ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ด้วยนะครับ เปิดให้ดูนะครับ รถคันนี้จะไม่มีไฟโค้ดโชว์นะครับ เพราะเซ็นเซอร์ครบเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถคันนี้จะใส่ กล่อง เอ พี ไอ ด้วยนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามรับชมก็เดี๋ยวผมจะเอารถไปจูนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูด้วยนะครับ คันนี้นะครับ โดยรวมแล้วรถคันนี้ตอนนี้ก็สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำกับทางร้านนะครับ ก็เหลือ ที่จะต้องทำเพิ่มเติมตอนนี้ก็คือ ฝังเซ็นเซอร์ไอเสียนะครับ ข้างล่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะฝังเซ็นเซอร์ไอเสียตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ เครื่องคาบูกับเครื่องหัวฉีดจะต่างกันตรงที่ว่า เครื่องคาบูจะไม่มีเซ็นเซอร์ไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหัวฉีดจะมีเซ็นเซอร์ไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็คันนี้ก็เหลือใส่เซ็นเซอร์ไอเสีย แล้วก็ เดินไฟหน้าไฟเลี้ยวข้างหน้านะครับ อันนี้ สั่ง Lazada มาแล้วมันหัก เดี๋ยวสั่งใหม่นะครับ แล้วก็ตัววัดความเร็วล้อหน้าเราก็ใส่เป็นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ มีเพื่อนๆถามนะครับ ที่ถามเข้ามาก็สามารถใส่ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ สามารถใส่ได้เลยนะครับ เราก็เอาของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ มาใส่แทนของเดิม Sonic นะครับ แล้วก็เจียเขี้ยวที่อยู่ในดุมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันลงไม่สนิทก็เจียเขี้ยวให้มันสั้นลงหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ยังไง เราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับอันนี้ก็อาจจะเป็น อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอชม อี พี สองนะครับ แล้วก็รถคันนี้หากจูนเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ พาขับไปดูเลยนะครับ ว่าอัตราการกินน้ำมันเป็นยังไงบ้างจากคาบูมาเป็นหัวฉีดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนใดที่เข้ามารับชมและ รับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือ เพื่อนๆคนไหน ที่สนใจจะทำนะครับ หรือจะแปลงแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหาเราได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ค้นหา ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม แปด เก้า หก หนึ่ง นะครับ หรือทักมาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ เพจ Facebook ก็จะชื่อเดียวกันกับ YouTube นะครับ Ping Lakha Chanel นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทางเราก็ รับทำด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะรับทำงานประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชม อี พี ถัดไปนะครับ เราจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ แล้วก็เอาไปจูนด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ